งเวลาแล้วเราก็มา ดังสัญญามัน ไว้ พี่น้องมากรายหญิง ชายก็เต็มใจมาช่วยงาน
คุณปู่คุณย่า เขา ก็มาเพื่อหวังสร้างบุญสืบสาน วันนี้ เรามาทำขวัญ ต่างก็ รู้กันผู้คนในงานมากพอดู
มีชานเมืองวงหนึ่ง บรรเลงซาบซึ้งถึงใจเครื่องไฟเสียงใสน่าดู รวมกันทั้งหมอควันมีอยู่ จันลองลูกหลานดูอยู่กันเคียงคู่มานานเนิ่นนาน
ได้โปรดเข้าใจ หมอควันรุ่นใหม่ นี่ให้ น้อยค่า
ช่วยกันรักษา ขอจงเมตตาพิจารณา เธอเธอ ด้วยบารมีธรรมแห่งพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์แจ้แห่งวัดน้องประชาสรรค์ พระคุณท่านเมตตาต่อกระผมธีรเดช และน้องจันจิลาราชครูอยู่เป็นเนืองนิด เวลาพระเดชพระคุณท่านมีกิจอันใด ที่จะเรียกใช้กระผมธีรเดชและน้องจันจิลากระผมธีรเดช และน้องจันจิลายินดีน้อมถวาย มีชานเมืองวงหนึ่ง บรรเลงซาบซึ้งถึงใจเครื่องไฟเสียงใสน่าดู รวมกันทั้งหมอควันมีอยู่ จันน้องลูกหลานดูอยู่กันเคียงคู่มานานเนิ่นนาน
ได้โปรดเข้าใจ หมอควันรุ่นใหม่ นี่ให้ น้อยค่า
ช่วยกันรักษา ขอจงเม ตตาพิจารณา เธอเด้อ ส้มเสียงอาจจะแห่แพงไปบางช่วงนี้ตั้งแต่ออกพรรษามายังไม่ได้พักผ่อนกันเลย
ทุกวันเพิ่งกลับจากอุดรมาเมื่อคืนเลยจ้ะ
เมื่อคืนนี้อยู่ที่จังหวัดอุดร
จ้า
เสร็จเกือบสี่ทุ่มรีบเดินทางมา
เช้าพอดี
มาพักอยู่แถวหน้าวัดเนี่ย
ค่ะ
ฟังฟังฟัง เสียงดังเริ่มมาอีกแล้วเปิดเครื่องสิครับรับฟังให้มันแจ๋วธีรเดชมาแล้วเปิดเครื่องให้ดังดัง
ฟังฟังฟัง เสียงเพลงเริ่มดังอีกแล้วแล้วเปิดเครื่องสิจ๊ะรับฟังให้มันแจ๋วจันจิรามาแล้วเปิดเครื่องให้ดังๆ
สาวแก่แม่ไม้นั่งรอพอได้ยินร้องออชื่นใจเสียจังได้ยินแต่เสียงไม่เห็นรูปนึกว่ารอเจอตัวจริงร้องออ เสียงดีจัง
เสียงดีจ้า
นี่ถ้าได้เอ็มร้อยห้าสิบสักขวดนะโอ้โหจะดีกว่านี้ ฟังฟังฟัง พระนาฏเริ่มดังอีกแล้วเปิดเครื่องสิครับฟังกันแจวแจวมิตรชานเมืองมาแล้วเปิดเครื่องให้ดังดัง กำลังฮิตติดใจแฟนๆใครได้ยินวิ่งแจ้นเริ่มเปิดเครื่องรับฟังคนแก่กินหมากรักตาบันออกมาโคกเทกหัวลานดังปกอย่าเอ็ดไปยายจะฟัง อย่าดังลูกยายกำลังฟังเพลินๆ
จ้า ฟังฟังฟังเสียงเพลงเริ่มดังอีกแล้วแล้วเปิดเครื่องสิจ๊ะรับฟังให้มันแจ๋วจันจิรามาแล้วเปิดเครื่องให้ดังๆ
นักร้องนักแหล่ชื่อดังของเมืองไทยเป็นนักร้องนักแหล่หญิงรุ่นเล็กในยุคนั้นจันจิราราชครูเจ้าของผลงานเพลงแหล่กินนารีจากค่ายโฟเอสสมัยตะกอนณชินโฟเอสใส่แว่นดำๆอนุรักษ์ศิลปะของไทยให้ดำรงคงไว้ให้อนุชนรุ่นหลังตัวแม่จะจิ๋วเสียงแม่ทั้งเจ๋งพาให้สุขคลื่นเกลงสุขใจเสียจัง ฟังฟังฟัง ระนาดเขาก็ดังอีกแล้วเปิดเครื่องสิครับรับฟังให้มันแจ๋วมิตรชาญเมืองมาแล้วเปิดเครื่อง ให้ดังๆ ฝากก็ได้อ้อมจิตอ้อมใจของคุณพ่อคุณแม่พ่อคุณแม่ขาพ่อมหาจำเริญ ที่รักในศิลปะของความเป็นไทย ศาสตร์ศิลปินมีหลายแขนง กระผมธีรเดชและน้องจันจิลาราชภู เป็นลูกหลานของพ่อครูนักร้องนักแหล่ที่สืบสานกันมา
ค่ะ
เป็นรุ่นรุ่นไป
จ้ะ
ไม่มีอะไรตอบแทนน้ำใจของทุกท่านที่มาทอดกฐินที่วัดน้อม
จ้ะ
พระอาจารย์แจ้บอกแลพรให้เขาด้วยนะลูก
อ๋อ
วันนี้ก็เลยแลพรให้ทุกท่าน
และทักทายคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยจ้า
อย่างนั้นเชียว สวัสดีสีสวัสดิ์บรรดามวลญาติอยู่ยืนชนวัดน้อมวันนี้มากมีผู้คน สาธุชนได้มาประชุม
บางยืนบางนั่งนั้นไหลหลังกันมา ทั้งญาติกาได้มาเป็นกลุ่มได้ปรารถนา ได้มาประชุมดูกระช่วยกระชุ่มอยากจะฟังกลอนโชว์
เพราะว่าวันนี้ยี่สิบเจ็ดตุลาวันนี้วัดน้อมทอดกฐิน มีการร้องให้ญาติพี่น้องสมในมโน ทั้งหญิงทั้งชายตั้งใจมาโชว์ขอให้พินโยอยู่ยืนช
เพราะว่าวันนี้ละเขามีการนัดและนักดนตรีฟิตจัดเนี่ยมากันหลายคนสมมุ่งมาดหมายอยู่ในกมลพวกเราทุกคนนะไม่ว่าใครหรือใคร
น ยังไง ท่านแน่ เพราะใจเขารัก เก่งเก่งเอ้ยนี่ เก่งเก่งนี่เพราะใจเขารักเป็นนักกีฬาพระคุณเจ้าข้าบ้านไกลบ้านไกล ถ้าใครได้มาจะสุขตาสุขใจสุขนอกสุขในสุขนั่งสุขนอน
ได้ยินกับห
ยังไง
ูได้ดูกับตาพระคุณเจ้าค่ะ
ท่านแน่
อย่าเพิ่งขอดคนถึงหมอแลได้ใน ยงไม่กระดอนไม่เหมือนนักกลอนเพลงสากล
ทั้งวิทยุโทรทัศน์เขามีเดินดาดกันทุกตำบลฟังจนหนวกหูเบื่อหูเต็มทนนะว่าเพลงสากลร้องซ้ำกัน
บางคนบรรเล
ยังไง
งเป็นเพลงนี้รักว่าอกเธอหักแล้วบอกว่ารักเธอหันไม่เลี้ยวมาแลเช่าแม่แพรสีจันทร์เสียแรงรักกันไม่น่าจะไกล
บางคนก็ร้องเอ้ ย บางคนก็ร้องทำนองหนูแดงจะเปลี่ยนจะแปลงให้แดงเดินไปได้ยินหรือเปล่าและท่านชาวไทยร้องจนใครใครเขาเบื่อรำคาญผมธีระเดชกับจันจิลามาแร่ลำพันอวยพรทุกท่าน ทั้งน้องและพี่ขออวยพรให้ พรสัพพีเจ้าภาพน้องพี่จงปลอดภัย
เจ้าภาพทั้งหลายใจอารีนรับพรนะทั้งสี่
เอาสิ มาสิ
ที่เหลื่อมใส พรอุ้มสมเป็นร่มใส ขออวยพรชัยขออัญเชิ
พ
ญ
รที่หนึ่ง พรที่หนึ่งอายุท่านนั้นจงคงมั่น และนานเนิ่นอายุอย่างยืนเริงรื่นเจริญนี่อย่าขัดเขินอายุมั่นคง
พรที่สองวันนะท่านนั้นสวยคมสัน
ยังไง
ดูสูงส่งเอี่ยมล้อไปหนอทั้งองค์ประดุจดังหงเหมรา
พรที่สามพบความสุขะตามลักษณะของวาสนาให้สมทวินสมจินตนาทั้งโรคาจงคลี่คลาย
พ รที่สี่จงมีนพละ
ยังไงจ๊ะ
ดังว่าทางที่หนูเททายพละแกร่งกาก้าวหน้าเกรียงไกร จะทำอะไรก็ขอให้ร่ำรวย
อายุอยู่ไป หลายล้านป
พ เป็นล้านปีเลยเหรอ
เอาเป็นมนุษย์ อยู่ได้แปดสิบปี
จ้า
โชคดี
จ้าพี่จ๋า
อยู่ได้ร้อยปีโชคดี
จ้า
ได้สร้างบุญ
เออ
ได้มาทอดกฐินที่วัดน้อม
จ้า
ถ้าตายไปก็ไปเสวยอายุตัวเองต่อ
จ้าพี่จ๋า
แต่ขอให้ได้เกิดเป็นมนุษย์ก็แล้วกัน
ค่ะ
ได้มนุษย์สมบัติรวยนะ
จะจะได้สร้างบุญสร้างกุศลต่อไปจ้ะ
ก็ยังเรามาทอดกฐินเนี่ยได้มนุษย์สมบัติ
ค่ะ
ตายไปสบายแล้ว
เออ
ไม่ต้องไปตกนรกหมกไหมปิดประตูอบาย
จ้า
บุญกฐินอุดให้
ค่ะ
เกิดชาติใหม่อยากนั่งรถเบนซ์ละรถเบนซ์ราคาหลายล้านในนาง
เออ
อยากรวยรวยแน่เพราะบุญกุศลที่เราได้สั่งสมไว้เที่ยงแท้แน่นอน
จ้า จ้าพี่จ๋า
การันตี อายุอยู่ไป หลายร้อยปี อย่าปนปี อย่ามีเจ็บป่วยขอให้เลิศล้ำและร่ำรวยบุญอำนวย อย่างยืนนาน
จะทำนานะหรือว่าทำไร ให้มีกำไร เอาไว้เป็นล้านให้เนื้อเหลืองรุ่งเรืองโอลานครอบครัวท่านสุขหรือไทย
จะค้าจะขายกำไรล้นค่าสมเจตนาไม่ว่าสิ่งไหน สมดวงจิตนวคิดสมใจ ทั้งหญิงชายไม้เชิดชู
ทั้งหน้าใน และหน้านอกพ่อเขาออกดอกกำไรงามรู้คุณพระช่วยอำนวยเชิดชู จงสวยรู้ สิวิไล
มีลูกชายเธอชายวิชาลูกหญิงปัญญา จงยิ่งใหญ่หอมดังมารีเอาสิวิไร สุขสวงใน ไปนาน นาน เออ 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 เรียนเชิญคตีปีพาดเพลงเพลงสาธุการ ดับนี้ เป็นเวลาเป็นเวลาพิธีสีมงคล ให้ท่านทั้งหลายที่มาสร้างบุญสร้างกุศลณวัดน้อมประชาสรรค์ ในวาระบุญมหากฐิน ดังนั้นเราท่านทั้งหลายผู้เป็นเจ้าของทรัพย์ผู้เป็นเจ้าของปัจจัย จึงจำเป็นอยู่เองสมัยแต่ก่อนโบราณอาจารย์ก่อนที่จะถวายผ้ากฐินหรือจะถวายจตุปัจจัย ในพิธีบุญกฐิน จะต้องมีพิธีทำขวัญกฐิน ซึ่งเป็นการสู่ขวัญผู้เป็นเจ้าของทรัพย์เพื่อจะได้เป็นมิ่งเป็นมงคล ให้กับผู้ที่มาสร้างบุญสร้างกุศลดังนั้นเราท่านทั้งหลายที่อยู่ในพิธี ขอเรียนเชิญทุกท่านประนมมือขึ้น เคารพพระรัตนตรัยว่าดังๆพร้อมๆกันนะครับ อิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิเรียน